บ้านนะครับครับผมวันนี้อยู่กับให้กับเบเกอร์นะวิจิตเกนะครับวันนี้ก็ จำพอที่เช่นเคยครับผมคิดถึงไปย่านหาไม่ใช่อุปสรรคครับ มาสี่รอบก็ลงสี่รอบครับผมบอกเลยว่า ร้านเขามีเป็นร้านที่แบบว่าหายากมากที่สุดนะครับ ถ้าใครอยากฮับพีซีก็มาได้นะครับผม วันนี้ก็มาเติมของนิดหน่อยครับคิดถึงเลยแวะมาหาครับผมวันที่ครับเราติดตามดูนะครับว่าจะฮับอะไรเพิ่มต่อไปโอ้ ขอบคุณครับผมครับผมครับ เป็นอาผมเต็มร้อยแล้ว อันนี้ช่างงช่างมาช่างมันด้วยครับเนี่ย ช่างมันช่างมันด้วยช่างมันด้วยได้ เดี๋ยวฉันดีเด่นนะไม่ได้ดีเด่นนะช่างมันด้วยช่างมันด้วยอย่าไปอยากรู้จักไหมครับ ช่างคนนี้รู้จักเลยบอกเลยว่าผมไอ้ขับหลักวางยาตลอด โอ้ยไม่เยอะเลย เนี่ย ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วผมแค่ขี่รถมาเล่น นะครับ ใส่หัวทิ้งอ่ะ ใส่หัวไปซัก อันนี้ครับผมก็มาติดไฟสปอตไลท์อยู่บนนะครับ หลอดเดียวแล้วผมหลอดล้านไม่จะเป็นอยู่ขั้วเลยนะครับผม อยากเพื่อร้อยแตกต่างนะครับผมบอกเลยว่า มาหาช่างปอครับทำได้ทุกอย่างนะครับผม ขอแค่บอก ขอแค่บอกไปจัดให้เดี๋ยวจัดให้ บอกเลยครับมาลานี้ไม่ผิดหวังครับนี่อับเดือนนอมาแล้วบอกเลย แต่จะไปไล่กับเว็บยุทธยานะครับผมเตรียมตัวไปเลย โอเคครับจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับผม โอเคครับผมระบบไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่จะเป็นไฟหลีแล้วนะครับผมอ๋อ ไปได้ อันนี้หลีสองนะครับหลีสองเป็นสปอตไลท์ครับผม ว้าวแบบหายดีๆนี่เองครับผม โอ้น่าสวยเลย ไอ้นี่ว่าจะเป็นไฟต่ำไฟสูง นี่ไปต่ำครับนี่ไปสูง อันนี้ไปขอทางครับผม โอเคครับผมจบแล้ววันแผนไฟกับสาว ที่ไฟ
โอเคครับผมอันนี้ก็จะเป็นการตัดน็อตแล้วก็ใส่บังโคลนนะครับ นี่ถอดบังโคลนมาแล้ว น้องเขากำลังตัดน็อตนะครับ เช็คระยะไม่ให้น็อตโผล่เยอะนะครับผม